สวัสดีครับ FC นะครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องคลิปการทำงานนะครับ วิถีเกษตรอีสานยุคใหม่ยุคพัฒนานะครับเอามาดูอาจารย์อ๊อดนะครับ รับชมต่ออีกคลิปนะครับนี่เริ่มปรับ slope แล้วครับนี่นะโอ้ สูงสูงชันชันนะครับ สุดมือแมคโครนะครับ นู่น ครับเสียเอืองนะครับเสียเอืองนะโอ้เจ้าของพื้นที่นะครับนี่จะทำเป็น พวกหลงนานะครับ ดูว่าจะทำเป็นยังไงนะครับคอยชมนะครับนี่นะโอ้ นี่ครับอาจารย์เราก็ยืนขับเลยครับนะโอ้อาจารย์รถนะครับ อดีตกระบี่มือหนึ่งทีมงานโทนหนึ่งนะครับนี่นะโอ้ ไอ้ หนุ่มหล่อนะครับแห่งเมืองลำดวนนะ ตอนนี้ก็มามีครอบครัวนะครับอยู่ที่อำเภอศรีบุญเรืองนะครับ จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับอยู่บ้านสักเสียนเนาะ โอ้ยืนขับเอาเลยจานนอตเนี่ย ลีลานะครับเหมือนเดิมนะครับโอ้โห การ control หรือว่า ดูแบบเลื่อนตานะครับโอ้ระดับอาจารย์ใหญ่นะครับขับนี่นะโอ้ ดูครับมันมีงึกมีงักครับมา ใส่เห็นกันแบบจะๆเลยนะครับนี่นะโอ้โห โอ้สุดยอดครับ <laughs> กดไปนะครับนี่โอ้ ต้องยืนแล้วครับนะนั่งในมองไม่เห็นแล้วครับนะ ยืนเอานะครับ นี่ เจ้า PC 130นะครับรุ่น6นะโอ้ เอ๊ะ กี่กันนะประมาณครึ่งคิวแล้วมั้งเนาะ FC เนาะ งานชั่วโมงนะครับนี่รับ3 ชั่วโมงนะครับชั่วโมงละ 2,200 นะครับ นี่น้ำกำลังออกนะครับนี่ นี่โอ้โห เคาะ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  <laughs> ติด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  ดูยืนเอานะครับนี่อ่ะ กดลงไปโอ้ แรงกดก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับเจ้า330คันนี้นะ โอ้ล้อลอยเลยนะโอ้ ไป เอาเต็มอุ้มครับ นะโอ้โห นี่ โอ้โห นะ นี่ ครับทีมงานในหน้านะครับนี่นะพยากั้งนะครับ แม่ ยืนขับจับยืนขับนะ นี่ โอ้โห โอ้ได้ดินเยอะนะครับนะน่าจะเต็มเลยละครับตรงนี้นะ พื้นที่ตรงนี้ก็น่าจะเต็มเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ต้องมากระจายออกแล้วครับกระจายดินออกนะ ดินล้วนๆนะครับแถวนี้นะไม่มีทรายปนนะครับ เนี่ยเริ่มพังลงแล้วนะครับนะเห็นไหม เพราะว่าน้ำลงชั้นพื้นนี้นะครับเยอะนะครับเนี่ยดินพังแล้วครับเนี่ยโอ้โห เห็นไหม FC นะครับเนี่ย โอ้โหเอา มีเวลาประมาณ3 โมงเช้านะครับ เอาขุด โอ้น้ำทางออกเลยเนาะน้ำเนาะ ทางจักๆออกเลยน้ำไหม นะ นี่โอ้ฝีมือหมดตรงห่วงเลย
อืม
อาจารย์น็อตเนี่ยนะ
บ่
นี่อาจารย์น็อตเนี่ยนะ
เตี้ย ผมเคยเบิ่งช่องเราอยู่เด้
นี่อาจารย์น็อตสายจกอาจารย์น็อตแม่ธรณีเนี่ยนะ
บ่โอ้ยแต่ว่า
บ่เป็นธรรมดาเนี่ยนะ
ว่าคุ้นหน้าแล้วอยู่นะ
อดีตทีมงานคนหนึ่งเนี่ยนะ
บ่
แม่น น้องเสียตินเนี่ย บางปีกายเราไปขับไปเสียบดอยู่ไอ้ อำเภอเมืองหนองบัว
อ่า
มันอยู่ไกลบ้านเราโพด
อ่า
เราก็เลยมาขับให้พ่อใหญ่เนี่ย พ่อใหญ่เราคนบ้านหนองบัวใต้อยู่ใกล้กันนะเราอยู่บ้านสังเซียน เรามาได้เมียอยู่นี่
อ่า
แต่ก็เป็นคนพื้นที่แต่ว่าเมียเราก็ได้เป็นคนสิงห์บุรี
อืม
เป็นครูบาอาจารย์เพิ่น
อืมอืม
ย้ายมาอยู่นี่นะ
อืม
ก็คือมาสอนอยู่นี่ก็ซื้อที่อยู่นี่เลยนะ
ครับ
ไอ้ยังพวกอาจารย์ภาษีจังซี่
เออเออ
ลักษณะเดียวกัน ลงไม่ต้องห่วงเลยเวลามึงก็ปรับสรุปไปเจ้ายางงามเลยเรื่องเนี่ย เราผิดกันว่ากับอาทิตย์ปีกายเนี่ยการขับรถเอา
คนละเรื่องเลย
เบิ่ง
รถมันทันสมัยมันไวกว่ากันหลาย
เอ้ยมันเกินกันอยู่คันเดียวรุ่นเดียวเนี่ยอันนี้รุ่น6เงินที่รุ่น5
เจ้า โอ้น้อง
รถเก่า
รุ่นนี้รุ่นน้อง น้องปีเดียว
น้องปีเดียวเนี่ยคันเนี่ย เขาเจ้าซื้อมาจากไอ้ หลังหน้าแท็กเตอร์ รถเดียวมาจากญี่ปุ่นแล้วมาบิวไหมเนี่ยนะคันเนี่ยเขาเป็นรถไหม
ตัวนี้ว่าจากแสนมั้ยเนี่ย
ล้านสอง
ล้านสอง
ครับแม่น ก็เก็บงานไม่เบิดอ่ะ
อืม
ไหนเห็นว่าบางนาแท็กเตอร์เห็นว่าน่ะป้าย
ดินมันงามเนาะ
งามงาม
ซอนดินไหม
ดินไม่ต้องห่วงกันเนี่ยเพราะจะกั้งได้มันหน่อยได้อยู่เนี่ย <laughs> สมัยเด็กเนี่ย น้องกันน่ะซ่าน่ะ
โอ้ ผมหมดตั้ง200กว่ารถพุ่นเด้
โอ้ยบุญละเนาะ
เออ
ไปนี่เรามาปรับนาดินตรงนี้มาปรับไปให้เป็นที่นาอีกแล้วก็ได้บักหลายเลยตะเกียบ เอาต้องหายังต้องเทปูนด้วยเนี่ยบ่ได้เด้เนี่ย
อืม
บ่สั่นสุดลงคือเก่าเด้เนี่ย
อืม
ปีนี้น้ำหลายได้ปีเนี่ย
อืม
ต้องวางแผนให้ได้เลยปีนี้ เฮ็ดแล้ว1 2 3เฮ็ดอย่างแน่กันดินสุดต้อง นั่นแล้ว <coughs> มาสั่นกับอีสุดที่เขา แต่ว่ารองรับน้ำได้หลายเติบอยู่ดอกถือว่าพักน้ำได้หลายเติบอยู่
มหาศาลเลยเนี่ยไม่หน่อยๆเนี่ย
งั้น
อันนี้ก็สุดทอดต้นบักขี้เหล็กต้นนั่นน่ะซ้ำสามนั่นพุ่นเด้
แม่น ซ้ำกันเลยปริมาณน้ำเนาะ
ปริมาณน้ำเก็บได้ซ้ำกันเลย ใส่ได้เบิดปี
แม่น
บ่มีแห้ง
ระวังแต่เด็กน้อยแล้วบาดเนี่ย แรงมึนอยู่
เพราะผม ท้ายไว้แล้วผมได้ปิดเลยปล่อย
อ่ะนี่แหละครับ หน้างานนะครับ <coughs> อันนี้งานชั่วโมงนะครับ เป็นจะได้ต่ออีกวะเนี่ย
นะ
เป็นได้จบว่าได้3 ชั่วโมงนี่ได้ต่ออีกวะ
เอาจนนี้ไม่แล้วเนี่ย
เอามันแล้วแล้วบ่ ปล่อยเบิ้งแล้วกันน่าจะได้ต่ออยู่ <laughs>
มันเครื่องมือ
เพราะว่าในที่แรกนี่ว่าที่ขุดลอกธรรมดา โอ้อันนี้มันสุดข้อมือไม่โคเนาะ
อันใดได้เฮ็ดก็เฮ็ดเอามันคุ้มอ่ะ
ได้มาแล้วเนาะ
มันได้มาเด้อ
เอาก็มีต่อนะครับอาจจะมีต่อนะครับอาจจะไม่จบง่ายๆนะครับ <laughs> ดูแล้ว เอาการดึงมือกันมันธรรมดาเนี่ย
แม่นเบิ่งทักษะการดึงมือแล้วก็
โอ้ระดับอาจารย์ใหญ่ละ
กีดินบ่เฮียเอาว่าไง
บ่เฮียบ่มีเฮีย มองไหนเราเนี่ยมาเห็นแล้วก็ยืนครับพอดี
อืม
คนธรรมดาไม่ยืนครับได้ นี่ครับโอ้ลีลาเหมือนเดิมนะครับ ส่วนโอ้ย ส่วนเอาติดแถวติดแถวติดแถวเขาออกไง โอ้เอาดูครับ ไม่มีดินหกออกจากปุ้งกีเลยนะครับนะโอ้ ลีลาก็สุดจัดเหมือนเดิมนะครับดูเลยนะครับเนี่ยเอาดู ว่าน่ะ เอ้ยว่าน่ะเห็นไหน
สุดจริง
สุดยอดแล้ว ว่ายืนครับแล้วว่าเนี่ยโอ้ย จัดดอดอ่ะ สุดยอดครับสุดยอดนะครับ เอาดูหน่อยวิธีการกดครับเอา หัวน่ะหัวน่ะ โอ้ย
มันฮอดสั้น สั้น สั้นดินนึงเลยเด้อน่ะ
ทอดแล้วเนาะ ตรงมันพังลงเปียงหน้ามันพังลงเปียงน่ะดินพังมันน่ะ เดี๋ยวเราจะเก่าสลบไปเจ้าดอก แต่เบิ่งเราเก่าตอนเราเก่าสลบ
บ่ต้องซื้อดินมื้อนี้เนาะ
บ่ จักซื้อมาให้หยังโอ้ไปยังไงวะโอ้พ่อหินแล้วพ่อหินแล้ว อ้าวเจอหินแล้วครับนั่นน่ะหินนะครับนั่นน่ะ
นั่นล่ะคือหินสุดยอดแล้วหิน
อันนี้ก็หินปูนนะครับ เจอแล้วนะครับตอนนี้นะ
กำนันพอ
พอ ท่านหินปูน
เหล็กไหลดิพอ
เจอชั้นหินแล้วนะครับตอนนี้นะ ต้องเข้าใจนะครับว่าพื้นที่แถวนี้ผมอยู่บนยอดเขานะครับ อีกชั้นหนึ่งเลยนะครับ
จบดินแบบ
บ่ต้องห่วงผมเฮีย รถพูดอ่ะ วันโอ้ยยืนครับได้นะพูดอ่ะโอ้ เอาดูครับเอาหินอาจารย์หิน โอ้เดี๋ยวพันหักโอ้กดหินแตกเลยวะ
โอ้แหงแท้มันแมคโครตัวนี้นะ
มันบ่เป็นรถแหงคนแหงคนเขาเจ้าเข้าใจระบบรถนะ
อืม อืมอืม
อยู่กับรถแมคโครมาโดน
เข้าใจจังหวะเข้าใจจังหวะรถ
แม่น
คนขับเป็นกับคนขับได้เหมือนกันเนี่ย
บ่คือกัน
เหมือนกันเนี่ย
รถบ่แหงก็เฮ็ดเป็นรถแหงได้จังซี่นะจังเห็นนั่นน่ะ
เนี่ย
ธรรมดาเขาเจ้าว่าเบิ่งเห็นโอ้คันน้อยแท้เฮ็ดได้บ่บ่ล่ะ
เนี่ย
อันนี้ระดับอาจารย์เขาเจ้าเฮ็ดได้เนี่ยอ๋อ
บ่หนึ่งหู้ใจจังหวะรถหู้ใจกำลังรถ
แม่น
ขันเอาไปดันเปิ๊บทีเดียวนี่ นอกอย่างเดียว
นอกแล้วเนาะโหลด
ของคอยคอยคอยปล่อยคอยปล่อยคอยปล่อยมันก็จะมีแรงดันเพิ่มขึ้นมาจาก 10ก็ได้เป็น
เบิ่ง อัน แม่น
15 16แรงดันของมันน่ะแรงดันน้ำมันน่ะ
แม่น
นี่คือทักษะของ
เบิ่งปวน เก่า
คนขับรถเป็น
ครับเก่า นี่ แค่หินออกแค่หินออก พอดีเข้าใจว่าหินอยู่นี่น้อยเนาะธรรมศาสตร์บ่แม่น
เออประมาณละเอามาถ้าพูดล้วนๆเลย
มาจากหินคำปอบเนี่ยเหรอ เกียร์ออกนะครับเอา แปลงทางครับแปลงทาง นี่ ดูเพลินๆครับ เมื่อก่อนเราก็ได้ดูในช่องเสียตินเนาะเสียตินช่องดินด่วนนะครับเมื่อก่อนนี้นะ ทีมงานอีสานใต้นะครับเมื่อก่อนนี้นะ เอาวันนี้แล้วก็จัดสดๆนะครับดูที่บ้านเราเลยนะครับ สำหรับฝีมือการขุดดินของอาจารย์อ๊อดนะครับเนี่ยโอ้เอา ข้อดินข้อดินข้อดิน
เก็ดเลือดลั่นแล้ว
เฮ็ดไปละเจ้า <laughs> ดูไปหาต่อไปเราจากต่อเนี่ย
เนาะ
ไอ้เรา ขุดดินออกแช่ดินออก เอา เขาจวนเขานะเขาหัวเขา
นะ
เขาหัวเขาน่ะ
ที่นี่ว่าล่ะเสาหัว
ไปถามพี่พ่อบ้างเพียง มันจังสิงานเร็วดิ เอามาเราจะปากลงดอกเราจะไปทานจิ้มเขียวเรา
อืม
มีอยู่หรอกน้ำพญบุญ เอาเล่นเรียนแล้วครับเล่นเรียนแล้วครับตอนนี้นะ
ทางลงไปไม่หน่อยๆนะ
โอ้ยมันก็ธรรมดาแล้วเนาะ พัดมาจากทางอื่นก็หลาย
อืม
บางลงอย่างนี้กันพอมีอยู่แต่ว่าหลายดอก
อืม
ยังอ่ะ
ขึ้นหลังคาหนู
โอ้
เนี่ยสร้างมาพอดีแล้วฮะ
เอาขุดครับขุดนี่ เอา จัด15 นาทีเหมือนเดิมครับคลิปนี้นะครับ FC นะ ลีลานะครับ อาจารย์ไม่ต้องห่วงนะครับเนี่ยโอ้ ดูครับยืนขับครับ <laughs> อาจารย์อ๊อดสายจกนะครับหรืออาจารย์อ๊อดลูกแม่ธรณีนะครับ อดีตมือหนึ่งนะครับกระบี่มือหนึ่งทีมงานโทหนึ่งแล้วครับเนี่ยนะ อันนี้ก็ย้ายถิ่นฐานนะครับ มาอยู่กับเจ๊แฟงนะครับ อยู่ที่บ้านสร้างเสียนนะครับ หน้างานก็ย้ายมาตามนะครับนะ อะไรมาขับแมคโครนะครับ ให้กับเถ้าแก่ก็ สองสามเถ้าแก่แล้วครับนะเพราะว่าเถ้าแก่เก่านี่ระยะทางมันไกลนะครับ ก็ต้องได้เปลี่ยนได้ย้ายนะครับนะเพราะว่าน้ำมันแพงนะครับ โอ้เร็วเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ FC นะครับคลิปนี้นะครับ เอา ฝากไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวไปตามต่อในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็น่าจะอยู่จนจบงานแล้วครับของงานจารย์อ๊อดนะอ่ะคลิปนี้ไว้นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ